ทำปากสมองเลย
จะแล้วแล้วก่อนเที่ยงรู้นี่กำลังแต่ปั่นปูนครับมีแต่ อูดลูด อูดลูดพอปั่นเขาไอ้จับปลาเนาะ
มาสร้าง
ปั่นปูน
สร้างของเรา
นี่เหลือสามแผงสุดท้ายครับนี่ปั่นไปกันแล้วฉาบ แปดแผงครับแต่เช้า จนกี่สิบเอ็ดโมงหกสิบแล้วยังไม่แล้วเลย
ไม่ค่อยจ้างหรอก
โอ้กำลังสู้กันคักเลยกำลังแต่ปั่น โอ้กล้ามแขนนี่ปปั่นนี่คนนี้นี่ซีแพ็ค ขึ้นเพียบเลยแล้วนี่ใช่โอ้ช่างไหวปั่นจน ตีน้ำครับคิดว่าจะเสร็จก่อนเที่ยงเลยไม่เสร็จ อีกแค่ ไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงเลย น่าจะอีกสัก สามสี่สิบนาทีอาจจะเสร็จครับประมาณบ่ายโมงนะครับ ช่างสามสี่คนครับ มาทั้งหมดหกคนครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวผมก็จะช่วยเขาปั่นปูนครับก็ พบปะกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ